อันนี้เราก็ ตากแดดจน มั่นใจว่าแห้งแล้วนะครับก็ทีนี้เราก็จะมาเคลือบสเปรย์น้ำมันกันก็คือตัวนี้นี่นะตัวนี้นะที่ใช้เคลือบ วิธีก็ไม่ยุ่งยากนะครับก็ แค่ เดี๋ยวนะ ฝั่งที่มันจะรับ อากาศเข้าก็คือฝั่งนี้ใช่ไหม ฝั่งนี้แล้วก็จะเคลือบ แค่นี้ครับ นี่ก็ เช็ดทำความสะอาดแล้วก็เอาไปประกอบกับรถได้เลยก็ ใช้งานได้แล้วครับ ไม่ได้เช็ดเฉพาะแค่ขอบๆนะไม่ได้เช็ดที่ผ้านะครับ เอาแค่ เช็ดตรงที่มันขอบมันๆออกไปนะครับ แค่นี้ครับก็ประกอบใช้งานได้เลยครับ นี่ แบบนี้เลย โอ้คันเร่งเบามากพอล้างแล้ว เบาเลยครับ เยี่ยม